ปั๊บแล้วไม่เจอผู้สื่อข่าวไม่เจอประชาชนเลย ปกติเป็นคนชอบพูดไม่ถามก็พูดคนไม่อยากดูทีวีก็ออกเสนอหน้าตลอดเวลาแต่นี่รายการเชื่อมั่นประเทศไทย2 อาทิตย์แล้วไม่จัดพี่น้องครับมันหมดสภาพ จริงๆวันนี้ตอนสายๆเนี่ย เป็นวันที่ประชาชนคนไทยเขาถือว่าเป็นช่วงเวลาประหยัดพลังงานนะครับช่วง9 โมงถึง10 โมงมั้งรู้สึกใช่ไหมรายการอ่ะ เขาช่วงถือว่าเป็นช่วงเวลาประหยัดพลังงานเพราะทั้งประเทศพร้อมใจกันปิดทีวี ผมอยากให้หน่วยงานการไฟฟ้าเนี่ยไปสำรวจสถิติการใช้ไฟของประชาชนเหลือเกิน ผมว่าในรอบ1 สัปดาห์เนี่ยการใช้ไฟในช่วงเวลาที่อภิสิทธิ์จัดรายการน่าจะต่ำที่สุด เพราะประชาชนพร้อมใจกันอย่างที่ว่า นี่ไม่จัด2 อาทิตย์แล้วครับ ถามว่าทำไมไม่จัด2 อาทิตย์เพราะอภิสิทธิ์ก็ไม่มีหน้าจะพบประชาชนอีกต่อไปจะเหลือความเชื่อมั่นอะไร แล้วนายกรัฐมนตรีที่ไม่มีหน้าพบประชาชนนี่ยังอยู่ในตำแหน่งได้ยังไงนี่อยู่ได้อย่างเดียวกับว่ามีความหน้าด้านมากที่สุดในประเทศไทยเท่านั้นนะครับอย่างอื่นอยู่ไม่ได้แล้ว ปกติเนี่ย เวลามีปัญหาสถานการณ์ทางการเมืองอภิสิทธิ์ยิ้มเลยนะครับเพราะอะไรครับเพราะเป็นคนคิดว่าตัวเองมีความสามารถทางการพูดก็จะใช้ความสามารถทางการพูดของตัวเองเนี่ยนั่งอธิบาย1 2 3 4 5ให้ประชาชนเคลิดเคลิ้มหลงไหล แต่ดอกนี้ที่ฆ่าประชาชนมือเปื้อนเลือดที่ฆ่าประชาชนบาดเจ็บล้มตายไก่กองเนี่ย ไม่มีปัญญาจะอธิบาย ไม่มีหน้าจะ มาพบประชาชนได้ หลบลี้หนีหายครับ ปณิธานวัฒนายากร เหลือเกินกับไอ้คนเนี้ย เป็นครูบาอาจารย์ หลังจากนี้พอเสร็จศึกนี้พี่น้องที่เคารพครับ อย่าว่าแต่เป็นอาจารย์เลยครับเป็นกะละมังก็ไม่ได้แล้วเนี่ย เย็นแล้ว ผู้สื่อข่าวไม่รู้ไปตะครุบตัวได้ที่ไหน ถามว่าวันนี้ทำไมล่ะท่านนายกถึงไม่จัดรายการเชื่อมั่นประเทศไทยกับนายกอภิสิทธิ์ทั้งที่ข่าวออกตั้งแต่เช้าว่าอภิสิทธิ์นั่งเฮลิคอปเตอร์ไปพักผ่อนกับลูกเมียที่หัวหินนั่น แต่ปณิธานดูครับคนเราเนี่ยเวลามันมัวเมารับใช้มันกัดฟันบอกว่าเหตุที่คุณอภิสิทธิ์นายกรัฐมนตรีไม่จัดรายการวันนี้เพราะป่วย คือยังกัดฟัน ทำเหมือนกับว่าประชาชนทั้งประเทศหลับมาครึ่งวันแล้วตื่นขึ้นมาได้ยินปณิธานพูดพอดีเลยเชื่อว่าป่วย จริงๆไม่ใช่ฮะ อภิสิทธิ์นั่งแบล็คฮอค ยกจากราบ11ไปลงหัวหิน และพี่น้องที่เคารพครับท่านรู้ไหมบ้านพักที่หัวหินที่อภิสิทธิ์ไปพักเนี่ยชื่อบ้านอะไรท่านดูนะชีวิตคนเนี่ย พอมันจะหมดสภาพมันจะตกต่ำเนี่ย มันออกจากราบ11นะครับ อยู่ราบ11เป็นอาทิตย์ครับขึ้นเฮลิคอปเตอร์ไปพักที่หัวหินเขาเรียกบ้านคอกหมูครับ ดู ย้ายจากคอกหมาไปอยู่คอกหมูครับ บ้านคอกหมูที่หัวหินเนี่ย เลยจากโรงแรมของคุณสุวัฒน์ลิปตพัลลภโรงแรมใหม่เนี่ยครับ ไปดูนะครับ จะมีตำรวจปราบจลาจลวางกำลังอยู่ปราบปลายไม่กล้าวางมากกลัวเสื้อแดงแถวนั้นผิดสังเกตเอาตีนตกไปล้อมเขาอีกครับ แต่ไม่ต้องห่วงฮะ นายอภิสิทธิ์เวชชาชีวะขณะนี้เวลาเที่ยงคืน ผมว่าตี 4คุณเคลื่อนกำลังมาพร้อมทหารพลม.2 7 โมงเช้าแดงจะเต็มหน้าบ้านคอกหมูครับ คนต้องดูสิครับ มันเหลือเกินนะ ขนาดหลบไปพักผ่อนแล้วเนี่ย ถ้าไปบ้านรังนกก็พอไหวราคาแพงหน่อยครับ นี่ไปบ้านคอกหมู พี่น้องที่เคารพครับ แล้วนายอภิสิทธิ์เวชชาชีวะเนี่ยนี่มันสะท้อนเลยคือคนเนี่ยเวลายามวิกฤตของชีวิตมันจะเห็นตัวตนท่านที่เคารพ ว่าคนคนนี้เนี่ยอย่าว่าแต่เป็นนายกไม่ได้เลยครับคบเป็นเพื่อนก็คบไม่ได้คนคนนี้ คือ พอมีเหตุเนี่ยนะ10 เมษาเนี่ยออกทีวีกลางดึกรอบเดียวแล้วหลังจากนั้นเงียบ แล้วก็โผล่มาออกทีวีวับวับแวมแวมแต่ละทีแต่ละทีเหมือนแย้โผล่ออกมาจากรู แล้ว ไม่เคยแสดงความรับผิดชอบอะไร กับประชาชนไม่เคยแสดงอยู่แล้วกับทหารกับคนที่ตัวเองสั่งการให้มาทำการก็ไม่เคยแสดงความรับผิดชอบอะไรใดๆลอยตัวอยู่เหนือปัญหาทำตัวเหมือนเด็กไร้ค่าอยู่ตลอดเวลานี่ทำตัวแบบนี้ แล้ว ท่านดูนะครับคนเขาเครียดกันทั้งบ้านทั้งเมือง ครอบครัวผู้เสียชีวิตมาแถลงข่าวกับผมทุกวัน ร้องห่มร้องไห้ ประชาชนเดือดร้อนบ้านเมืองวิกฤตสถานการณ์การเมืองเนี่ยทั้งโลกเขาจับตามองผู้สื่อข่าวทั่วโลกมากองกันอยู่หลังเวทีทุกวันนะ อภิสิทธิ์เวชชาชีวะเห็นสถานการณ์เป็นแบบนี้มีผู้คนบาดเจ็บล้มตายมหาศาล สื่อสารมวลชนต่างเรียกร้องการรับผิดชอบจากคนเป็นนายกรัฐมนตรีศพประชาชนกองพันเนินเทินทึกเลือดท่วมท้องช้างทหารบาดเจ็บล้มตายจากการสั่งการของนายอภิสิทธิ์เวชชาชีวะสิ่งที่เขาทำคือตัดสินใจบินขึ้นเฮลิคอปเตอร์หนีไปพักผ่อนกับลูกเมียครับ ท่านที่เคารพ ท่านจำเหตุการณ์สึนามิตอนนายกทักษิณเป็นนายกได้ไหมครับ มีเหตุการณ์สึนามิผู้คนล้มตายมหาศาลพันตำรวจโททักษิณชินวัตรนั่งเฮลิคอปเตอร์จากกรุงเทพลงไปบัญชาการช่วยเหลือเยียวยาจัดการดูแลจนทั่วโลกเขาให้การยอมรับยกย่องในมาตรการช่วยเหลือของรัฐบาลไทย นั่นคือนายกรัฐมนตรีชื่อทักษิณชินวัตรแต่นายกชื่ออภิสิทธิ์สั่งฆ่าประชาชนแท้ๆบ้านเมืองวิกฤตที่สุดบินไปพักผ่อนกับลูกเมียที่หัวหิน เอาแล้วเราจะอยู่กันยังไง แล้วตำรวจทหาร ที่กำลังเตรียมยุทโธปกรณ์เตรียมเครื่องแบบจะออกมานี่ฟังผมนะ ให้ท่านดูบ้างนะครับ ว่าไอ้คนเป็นนายกรัฐมนตรีที่ท่านต้องทำงานให้นี่คนแบบไหน อย่าไปคิดนะครับว่าถ้าท่านมากระทบกระทั่งกับประชาชนแล้วเกิดการผิดพลาด เขาจะแอนอกแบกรับแทนให้ไม่มีแล้วครับ ดีไม่ดีเนี่ยพรุ่งนี้เช้ามืด ถ้าท่านเข้ามาปะทะกับเราจริงแล้วเกิดเหตุวุ่นวายบาดเจ็บล้มตายอภิสิทธิ์อาจจะเอาแบล็คฮอคลำเดิมบินไปลงมาเลเซียแล้วหนีออกนอกประเทศไปเลย คนเราเนี่ยอย่าว่าแต่หน้าที่ยิ่งใหญ่อย่างนายกรัฐมนตรีเลยครับหน้าที่ของชายไทยที่ต้องเกณฑ์ทหารมันยังหนี เพราะฉะนั้นคนคนนี้ ผมเนี่ยนึกถึงหน้าปกหนังสือพิมพ์มติชนรายสัปดาห์จริงๆครับ พลเอกเปรมติณสูลานนท์ บอกว่าคนไทยโชคดี ที่มีนายกชื่ออภิสิทธิ์ แต่ผมอยากจะบอกว่าคนไทยโคตรซวยที่มีทั้งอภิสิทธิ์และเปรมในประเทศนี้ครับ อายุเนี่ยครึ่งครึ่งเลยนะครับทั้งคู่เนี่ย พลเอกเปรมนี่90 กว่านะ เห็นเขาสืบข้อมูลมาว่าโกงอายุ2 ปี ถ้าโกงอายุ2 ปีจริงปีนี้ก็น่าจะ92ครับ อภิสิทธิ์46ท่านดูครับ46พับครึ่ง92พอดีเหลือเชื่อครับ สองคนเนี่ย ไม่นึกว่าจะมีความเกี่ยวพันของโชคชะตามาจนถึงเวลานี้หมายความว่าไงฮะ หมายความว่าดวงของทั้งคู่นี่ผูกกันแล้วนะครับล็อกกันแล้วงานนี้ถ้าอภิสิทธิ์รอดเปรมก็รอด แต่ถ้าอภิสิทธิ์จอดเปรมก็ร่วง ปัญหาก็คือประชาชนชนะแน่ๆ เพราะฉะนั้นทั้งเปรมทั้งอภิสิทธิ์เนี่ยไม่มีทางรอด ผมเนี่ยอยากจะให้ครอบครัวหรือคนใกล้ชิดเนี่ย ผมไม่